สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้มดเอ็กซ์จะพา FC มากราบไหว้พระและชม โบสถ์ที่มีศิลปกรรมร่วมสมัยที่งดงามของวัดปริวาส หรือวัดปริวาสราชสงครามเดิม วัดปริวาสสันนิษฐานว่าสร้างช่วงปลายกรุงศรีอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้น เดิมเป็นวัดเล็กๆอยู่กลางสวน ในสมัยรัชกาลที่2และ3 วัดได้รับการบูรณะขึ้นมา และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดปริวาสราชสงคราม โดยชื่อราชสงครามเป็นยศศักดิ์ของผู้ที่มาบูรณวัด จากคำบอกเล่าของหลวงปู่เอี่ยม ท่านได้เล่าว่า เมื่อสมัยที่ผ่านมามีงานประจำปีของวัด และมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมากมาย จนสุดท้ายหลวงพ่อวงจึงให้ตัดชื่อท้ายราชสงครามออกให้เหลือเป็นชื่อวัดปริวาส โบสถ์ที่เราเห็น ที่มีการตกแต่งด้วยภาพจิตรกรรมปูนปั้นร่วมสมัยที่งดงามเป็นโบสถ์ หลังใหม่ที่สร้างขึ้นทดแทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธสุโขทัย เป็นพระประธานที่มีอายุเก่าแก่กว่า 700 ปี โดยรอบโบสถ์จะประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมปูนปั้น ร่วมสมัย ด้านบนเป็นสัตว์ต่างๆ ครึ่งล่างเป็นเทพเทวา นอกจากนี้ภายในวัดยังมีศาสนสถานอื่นๆ เช่น วิหารหลวงปู่เอี่ยม ศาลาพระพิฆเนศริมน้ำ และศาลาท่าน้ำที่ท่านสามารถให้อาหารปลาได้ ถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ